หีบบรรจุร่างเปเล่ตำนานลูกหนังโลกชาวบราซิลได้รับการฝังที่สุสานที่สูงที่สุดในโลกตั้งอยู่ริมหน้าผาในเมืองซานโตสประเทศบราซิลแล้ว หีบบรรจุร่างเปเล่ตำนานลูกหนังโลกชาวบราซิลได้รับการฝังที่สุสานที่สูงที่สุดในโลกตั้งอยู่ริมหน้าผาในเมืองซานโตสประเทศบราซิลแล้ว
เสียงดีมาก เสียงดีจบเทคเดียวเลิศเลิกเก็บ สายแล้วก็เป็นเพื่อนไปค่ะ ขออนุญาตเก็บไมค์ทั้งหมด เราจะต้องวิ่งแล้ว
เหนื่อยพักก่อน ไปค่ะ ไปค่ะแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ ฮู้ เหนื่อยค่ะ มีเฮาค่ะ โอ้ย หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นอะไรดูสิ โอ้ ร้อยยี่สิบสี่ ห้องน้ำทันไหมเนี่ยสี่นาทีไม่ทันนะ อ่ะไม่ไปละ ไม่ทันก็คือไม่ไป มันจะต้องติดไมค์ก่อนนะเหลือสามนาทีเอง ทำอะไรก่อน ติดไมค์ก่อนติดไมค์ นี่ของต่างๆ ไม่ทันแล้วค่ะห้องน้ำวันนี้
นี่มีแท่นสวยงามแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นิวพี่อัดคลิปไปแล้วนะวันนี้พี่เอาเรื่องฝังร่างเปเล่ที่สุสานสูงที่สุดในโลกนะ
ได้ครับผม
แต่ยังไม่ได้ลงเสียง มัวแต่อัดคลิปเมื่อกี้มาเลทเลยเนี่ย แล้วก็
สามนาที
ยังไม่ได้คิดโปรยเลยอะเอาอะไรดี
โดยอะไรดี
ฮะ ได้ยินค่ะได้ยินพี่ไหม
พี่ชายจะทำสีผมใหม่เหรอ
เปล่านะคะ
เอาเหรอ
ผมเดิมยังไม่ได้โกกไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมนะครับ
จริงเหรอ
อือหือ
อ๋อเดี๋ยวยังยังไม่เสร็จ
หรือจะเอาท่องเที่ยวดีนะ
ชุดสวยมาก
ชุดสวยมากขอ
ตาเปิด
หัวเราะหัวเราะ
ชุดสวยไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
หัวเราะหรือร้องไห้ จะให้พี่ทำอะไรจ๊ะเอาบ่อยอีกอันหนึ่งเหรอนี่ไหม
นี่
อ่ะไม่ต้องเสริมเอาสรุปว่าไง
เอา
เสริมแล้วนะ เสริมบอร์ดแล้วนะ
จะเอายังไงจะเอายังไง
จีนน่าจะมีคนจีนเข้าไทย
หูหลุดแล้วนะตัวเองติดหูหน่อยเร็วเหลือหนึ่งนาที
อ้าวหูหลุดเลย
หูหลุดนิวนิวเอาเรื่องอะไรอ่ะ
นี่เอาจีนเข้าไทยเนี่ยแหละครับ
จีนเข้าไทย
แล้วก็ประชุมกันรับจีนเข้าไทย
โอเคโอเคงั้นพี่ก็เอาท่องเที่ยวด้วยแล้วกันไม่ใช่แค่จีนนะแต่ว่าเรือสำราญเนี่ยก็เตรียมที่จะเจาะเข้าไทยเหมือนกันนี่การท่องเที่ยวทางเรือก็กลับมาคึกคักกันโดยเฉพาะเรือยอชนี่ ทิศทางดีมาก สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้านอ่ะโอเคพี่ได้ต่อเนื่องจากนิวเรื่องท่องเที่ยวแล้วกันเนาะ เฮ้ยสิบห้าวิเอง ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆเอามองกล้องหนึ่ง
เราก็
อืม เธอจะเข้าแล้วนะ เออเดี๋ยวจะเอาลงให้เดี๋ยวเอาลงให้
โอเคครับ
นิวเอา เอ สอง พี่เอา เอ สอง ช่วยนะคะหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ไปแล้วค่ะอ๋อบะหมี่ให้พี่ไง ขอบคุณค่ะ ไป